โลกมองแต่มนุษย์เป็นวีรบุรุษ และมองพวกข้าเป็นเพียงมารร้าย ข้า ทศกัณฐ์ ข้าเคยคิดว่าชีวิตข้าจะจบลงในสงคราม แต่เปล่าเลย มันเริ่มต้นจากดวงตาคู่นั้น ข้าได้เห็นใบหน้านางชัดๆ ความงามที่มิอาจเปรียบ ดวงหน้านวลละไม ดวงตาเศร้าลึก กลับทำให้ข้าไม่อาจละสายตา เพราะนางงดงามยิ่งนัก ข้าเอ็นดูนางอย่างประหลาด รู้สึกอยากปกป้อง อยากดูแล ข้าถามชื่อนาง นางตอบว่า ชื่อสีดา นางไม่กลัวข้า ไม่แม้แต่จะถอยหนี ยิ่งทำให้ข้าตัดสินใจ พูดไปว่า ขออภัยนะแม่หญิง ข้าจะอุ้มท่านเหาะไปที่เมืองข้า เพราะทางมันไกล และใช้เวลานานหากไม่เหาะไป ข้าเอื้อมมือ อุ้มนางขึ้นมา และตั้งใจจะพานางกลับลงกา แต่ทันใดนั้น เขาก็ปรากฏตัว ชายผู้ที่ข้าเห็นก่อนหน้านี้ คู่รักของนาง ท่าทางของเขานิ่งสงบ แต่ช่างน่าหวาดหวั่นนัก ในมือมีคันศร เขาบอกข้าว่า ปล่อยนางเดี๋ยวนี้ เสียงเขาเย็นเยือกไปถึงกระดูก ข้ามองหน้านาง สายตานางเต็มไปด้วยความกลัว พอข้ามองดีๆ มีรอยช้ำตามตัว นั่นมันเกิดจากเขาแน่ ข้ามั่นใจ ข้าปฏิเสธที่จะคืนนาง และบอกให้เขาใจเย็นๆ ฟังข้าอธิบายก่อน แล้วจู่ๆกายของเขาก็เปลี่ยนสีทันที ผิวเขากลายเป็นสีเขียวมรกต เขาง้างธนูใส่ข้า ข้ารู้สึกประหลาดใจกับมนุษย์ผู้นี้ ร่างกายของข้าตอบสนองไปเอง เหงื่อตกหายใจถี่ คลื่นไส้ตัวสั่น ข้าคิด นี่ข้ากลัวมนุษย์ผู้นี้งั้นหรือ กลัวเขาอย่างที่ไม่เคยกลัวใครมาก่อน เป็นความกลัวที่เสมือนเคยเผชิญมาแล้ว ข้าตะโกน ใจเย็น ฟังก่อน แต่เขาไม่ฟังอะไรเลย แล้วพูดแค่ว่า ตายซะ ไอ้ยักษ์อัปลักษณ์ ทันใดนั้น ข้าก็ได้ยินเสียงตะโกนมาแต่ไกล หนีไปพระองค์ เสียงของมารีดทหารที่ออกมากับข้านั่นเอง มารีดเป็นครึ่งยักษ์ครึ่งกวาง วิ่งฝ่ามา เปล่งแสงแปลงร่างเป็นกวางทอง แสงนั้นเจิดจ้า ข้าฉวยโอกาสเหาะหนี อุ้มนางพุ่งขึ้นฟ้า แต่ยังไม่พ้นดี ลูกศรของเขาได้ปักร่างมารีดทะลุใจ ข้านึกเจ็บใจ ไม่คิดว่าจะกลายเป็นแบบนี้ เพราะช่วยหญิงสาวที่กำลังสิ้นหวัง แล้วเขา ก็เงยหน้าขึ้นสบตากับข้าบนฟ้า แล้วเหมือนเขาท่องบริกรรมคาถา จากนั้นพญานกสดายุ นกที่ไม่มีศาสตราวุธใดทำอันตรายมันได้ ตัวมันใหญ่โตราวกับภูเขาย่อมย่อม จะงอยปากและกรงเล็บแหลมคมก็ปรากฏตัวมา มันพุ่งตัวมาโจมตีข้าแต่ข้าไม่อาจตอบโต้มันได้ เพราะ ข้ากลัวนางจะโดนลูกหลง นางเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดา หากโดนโจมตีเพียงนิดเดียว อาจทำให้นางถึงแก่ชีวิตได้เลย ข้าก็ได้แต่หลบ และใช้ร่างกายรับการโจมตีของมัน ข้าได้ลองเสกกงจักรไปโจมตีมัน แต่ก็ไม่เป็นผลอย่างที่ข้าคิด มันลำพองใจเห็นว่าข้าสู้ไม่ได้ จึงเอ่ยปากเผยจุดอ่อนของตนอย่างมั่นใจว่า ไม่มีสิ่งใดทำอันตรายมันได้ มีเพียงแหวนของนางสีดาเท่านั้น ข้าคิดว่าที่มันกล้าพยองได้แบบนี้ เพราะมั่นใจว่านางจะไม่ยอมเอาแหวนที่เปรียบเสมือนแหวนมั่น มอบให้ข้าแน่ ข้ายังไม่ทันเอ่ย แต่นาง ถอดแหวนส่งให้ข้า ข้าขว้างแหวนใส่ปีกมันอย่างสุดแรง พญานกสดายุร่วงลงสู่หุบเหวเบื้องล่าง พอเรื่องสงบ ข้าก็ได้ยินเสียงตะโกนดังมาแต่ไกลว่า ไอ้ยักษ์ชั่ว ไม่ว่าเจ้าจะพานางไปที่ใด ข้าจะตามไปล้างผลาญให้สิ้นเผ่าพันธุ์ ข้าให้สัตย์ และนั่นแหละ จุดเริ่มต้นของสงคราม ถ้าท่านอยากฟังต่อ ไว้ข้าจะมาเล่าใหม่วันหลัง